สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ
จุด
จุดใต้ตอตำรายการที่น่ารักน่ารักอ่ะใช่ปะ
ใสๆแววแววว่าเฮ้ย
ใช่เป็นรายการที่แบบ ฟรุ้งฟริ้งสดใสคิคุโนเนะ
เออ วันนี้เราก็มีสาวฟรุ้งฟริ้ง
อื
ใช
สดใสที่คูโนเนะ
ม
่
มาหนึ่ง
ใช
ฟริงม
ท่าน
่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
าก สวัสดีค่ะดาวค่ะสัดส่วนสามสิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ก็
ทำงาน
เป็นนางแบบค่ะ
เป็นนางแบบ
ใช
อืม่
ดาววันนี้เรามี
อืม
นางแบบใสๆ
หัวข้อ นางแบบ
นางแบบคาวาอี้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันไม่คาวาอี้นะ
อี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 
นางคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะไป search ได้จ้ะหนังสือทุกเล่มนางอ่านมาหมดแล้วพูดเลย
ใน Google
พระเพออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อันนี้ ใช่พระเครื่องเลย
ใ
น่ากลัว
อย่างเงี้ย
ส
ใช
นี่เป็นตัว top เลยนะตัว
่
top แห่งวงการบันเทิงคือเขา top แล้วไงอยู่บนหิ้งทุกคนต้องกราบไหว้แล้วแก่ไงเออ
อืม เออ แก่แล้วริ้วรอยเริ่มมาแล้วอ่ะ
ๆวันนี้เรามาเข้าเรื่องเอ่อใสๆของเราดีกว่า
ใช่ ใสๆเลยก็คือหัวข้อที่ว่า
อืม
ใช่
เฮ้ยผู้หญิงอะน้ำแตกได้ด้วยหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแก
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
แอบฉี่หรือเปล่า
ใส่แกใส่
เหรอ
น้ำอะไรอะผู้หญิงน้ำแตกน้ำอะไรอะคะ
เฮ้ยฉันเคยเห็น
เคยน้ำแตกปะ
ไม่ฉันเคยเห็นใน เอ็ม วี เอ้ยไม่ใช่
เอ็ม วี
เอ็ม วีเอ
เอ็มวี
วี
อ่ะ
เอ วี เอ วีญี่ปุ่นที่แบบเวลาเอาเอากันแล้วใช่ป่ะผู้หญิงอ่ะมันจะเหมือนน้ำแบบฉี่เออพุ่งอ่ะแบบ
เออเออ เอ็ม วีเป็นยังไง มีน้ำพุ่งปะ อันนั้นเขาเมคอันนั้นคือฉี่นะ
อันนั้นฉี่หรืออะไร ฉี่หรืออะไร
จริงเหรอเราก็ไม่รู
จริงๆอันนั้นคือฉี่ สังเกตดี้ๆเขาจะพุ่งออกจากท่อฉี่ เขาเป็นการ
โอ้โห
ซูม
ซูมเข้าไปดู
เมค
พ่อฉี่เลยเหรอ
สังเกตคือดูมาหลายเรื่องไง
อ๋อ
มีเป็น internal hard disk กันเลยทีเดียว
แล้วถ้าอย่างนั้นผู้หญิงที่เสร็จเป็นประมาณไหนล่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เราไม่เคยแบบว่า
งั้นเรามาหาความรู้กัน
เฮ้ยไม่เคยเสร็จเหรอไม่แน่ไม่ไม่
เสร็จแต่แบบว่าคือมันกะเกณฑ์ไม่ได้ปะเรื่องอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ว่าเสร็จมันมีระดับไหนบ้างป่ะ
เออเออ
เออ
เลเวลของแต่ละคนมันบอกไม่ได้จริงๆนะคำว่าเสร็จของผู้หญิงเนาะ
เออ เออ
เออเคยเสร็จไหม
เตาเตายังไง
เคยเสร็จ
เอ้าอืมเคยเสร็จอยู่แล้วใช่ไหม
บ่อยไหมบ่อยไหมบ่อยไหม
บ่อย
ก็เสร็จตลอ
ก่อนอื่นเลยนะ
<laughs> เฮ้ย
ดใช่ปะ
เสร็จตลอดเสร็จตลอดเพราะว่า
แต่
มีคู่ดีไง
แต่นางเป็นสายแบบว่าใส่ใส่ดีใส่ด
ใส่ ใส่ดีใส่
ี
ใส่ดีใส่ดี
เย่
ดีใส่ใส่นิ้ว
ใส่ดีเออ
เออ
เออ
ใส่แบบ
ใส่นิ้วอะไรอย่างงี้
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอ อก่อนอื่นที่เราโยงเข้ากระทู้นิดนึงไหม
เออ
อืมงั้นเรา
มันมีกระทู้ในพันทิป
เราไปดูความรู้กันก่อน นอกรอบ
ไม่ใช่ไม่เชิงว่าความรู้หรอกเขามาถามในในกระทู้พันทิปว่า
อืมอืม
เอ่อนี่คือการถึงจุดสุดยอดจริงหรือเปล่าสิบแปดบวกติดเรทมากอย่างเงี้ย
อื
อ่า
ม
เขาเขาบอกมาว่า เราแต่งงานมาได้หกปีแล้ว ตอนนี้ท้องลูกคนที่สองอยู่ด้วยซ้ำนะคะ เออ
อืม
สิบเจ็ดสัปดาห์ด้วยนะ เมื่อคืนปฏิบัติภารกิจตามปกติ ไม่รู้ว่าทำไม มันมีอารมณ์ร่วมมากกว่าปกติ หมายถึงทางกายนะ คือเสียวมากกว่าปกตินั่นเอง ทำไปทำมาสามีตกใจถามว่าทำไมเธอน้ำพุ่งขนาดนี้ คือเขายังไม่เสร็จเลยอะ
อืมอืม
เออแต่ว่าตอนนอนเปียกไปหมดแล้วอะ
อืม
อ่าฮะ
เออเราเองก็รู้สึกว่าน้ำมันออกมาเยอะกว่าปกติ ตกใจมาก ต้องลุกขึ้นไปทำความสะอาด แล้วมาทำต่อ เพราะว่าสามียังไม่เสร็จ อุ๊ย อันนี้เขาน่ารักนะ
โอ้ยน่ารักมากคือแคร์กันน่ะเออไม่น้ำนี้คือีน้ำใสๆหรือน้ำอะไรคืออยากจะรู้เหมือนเอ้ยอยากรู้ว่า
เออนางแคร์สาม อันนี้ไม่รู้ด้วยสิ หรือน้ำค่ำที่เขาท้องหรือ
งั้นงั้น
ใช่ใช่
เปล่า
เฮ้ยจะ
คือ
อันนี้ไม่ได้ว่านะ
ไม่ไม่ได้ว่านะแต่ว่าคนท้องอ่ะคือมดลูกอาจจะต่ำใช่
เขาอาจจะมีน้ำเออ อาจจะมีน้ำมากกว่าปกติอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วแบบเวลามีอะไรกันอาจจะรู้สึกได้เยอะมากกว่า
ได้นะได้นะความรู้นางโอเคเลยอ่ะ
เธอมี เออเธอ
แก่ไง
มดลูกตรงมดลูกต่ำ
อ่านอ่านมาใช่ไหม
แก่ไง
เธอมีความรู้ดี
หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่แล้วคนที่มาตอบคอมเมนต์นี่มาตอบว่าอะไรบ้าง
เออมีปะ
อัน อันนี้เขาถามเป็นข้อๆเลยนะว่าข้อหนึ่ง เราที่เราทำมาหกปีเนี่ย มันยังไม่เสร็จหรือเปล่า หรือว่าเราเพิ่งมาเสร็จครั้งนี้
อืม
เออ อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยว่า
อืม
เออ ทำไมรอบนี้น้ำแตกออกมาเป็นเยอะแยะมากมายก่ายกองอย่างนี้
เออเออ อืม
เออ หรือว่าสองนะคะ การที่น้ำผู้หญิงพุ่งออกมาเนี่ย มันคือจุดสุดยอดแท้จริงหรือเปล่า หรือว่าข้อสามเขาถามอีกหนึ่งข้อคือ นอกเรื่องหน่อยนะคะ เราว่าพันทิปน่าจะกำหนดอายุผู้อ่านอย่างจริงจัง โอ้อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
ตัดทิ้ง
อันนี้ตัดทิ้งนะคะ
รายการเราดูได้ถึงอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อจริงๆ เออ ยันตายก็ดูได้ค่ะ
โอ้ ยันตาย
จริงค่ะ
เริ่ม
จริงเหรอ
แต่ว่าเริ่มต้นก็สิบ
ต้นดูได้
เริ่มเริ่มเริ่มต้นสิบแปด
แปด เพราะว่าเป็นเรื่องทางเพศแต่จริงๆไม่เกี่ยวนะ
เด็กๆก็ดูได
เฮ้ยจริงๆจ้ริงๆสังคมสมัยนี้น่าจะเปิดกว้างนะเพราะว่ามันจะได้
ใช่แต่ให้คุณพ่อคุณแม่แนะนำนิดนึงว่าพี่ๆสองสามคนนี้เขาพูด
ใช่ ใช่ เขาคุยอะไร
พูดอะไร
อะไรกันน่ะอะไร
กั น
เออเสร็จคืออะไรเออเออเออจริง
เอาไว้เป็นประสบการณ์เบื้องหน้าละกันอืมอืม
เพราะว่าต่างประเทศเนาะฝรั่งฝรั่งเขาก็สอนลูกเรื่องเพศสัมพันธ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ ใช่ จะได้รับมือทันไง
อืม
เวลาผู้ชายมาจะได้รับมือทัน
ใช่ไหม
ใช่
นี่เรานี่รับมือทันตั้งแต่อายุเท่าไหร่สิบสอง
ใช่ เร็วมากโอ้โหเร็วไปเร็วไปเร็วไป
อ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอเคโอเค
เร็วไป
นี่มีคนมาตอบว่าผู้หญิงเสร็จได้หลายแบบค่ะ
เออ
ค่ะ
ทั้งจากทางคิส clitoris หรือว่า G-spot
อ่า
ที่น้ำแตกออกมาเขาเรียกภาษาอังกฤษอะอ่านไม่ออกอะ
อืม
อืม
นั่นแหละ
ข้ามไป
ก็เป็นการเสร็จอีกรูปแบบหนึ่งค่ะที่ผ่านมาคุณอาจจะเสร็จทางอื่น
อ่าฮะ
อืม
แต่ครั้งนี้อาจจะตรงจุดพอดีทำให้ squeeze หรอ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเหมือนกันออกมาได้ได้ตรงจุดอย่างนั้นประมาณว่า
หมายถึงเสร็จมีเสร็จหลายอย่างอะดิ
เออ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เราก็เคยเสร็จแต่แบบเดิมๆปะ
เฮ้ยไม่เคยเสร็จแบบใหม่ๆหรอ
แบบไหน
ไหนเธอแปลกใหม่ยังไง
ตายแล้วเสร็จมีกี่วิมีมีกี่เสร็จมีกี่แบบข้างนอกข้างในอะไรยังไง
เฮ้ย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 ปรมาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ได้
ท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ท่านคะ
ยังไงอะข้างนอกข้างในเป็นยังไงบ้างอะคะ
ไม่ไม่ไม่
เออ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 อยากรู้
แขกรับเชิญ
มีมีวิธีเสร็จยังไงบ้าง
ข้าง
เขาอ่ะอ่ะเอาประสบการณ์เราดีกว่า
อ่ะอ่ะ เออ
หรือประสบการณ์เพื่อน
โอเคเสร็จปกติใช่ไหมที่แบบว่าอ่ะผู้หญิงผู้ชายอ่ะพูดเลยผู้หญิงผู้ชายกันก็จะเสร็จเอาการผู้หญิงก็จะเสร็จข้างในถูกไหม
อืม เอาการ ก็คือสอดใส่แล้วก็เสร็จข้างใน
สอดใส่แล้วเสร็จข้างในแต่
อ่ะ
อืม
ว่าเสร็จข้างนอกเนี่ยคือการที่เราเอาแบบ ตึ๊ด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 ไปตรงตรงตรง
เฮ้ยเดี๋ยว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  เหมือนอารมณ์ว่าเอาไปถูปะ
สแคน
ใช่ปะ
คล้ายๆคล้ายๆเอาไปถูก็เสร็จได้แต่ว่า
อันนั้นก็เสร็จได้นะ
ใช่อันนั้นก็เสร็จได้
คิดคือคือคือมีเพื่อนบอกคือแค่ไปถูไปถูก็แบบ
อ๋อ
ใช่แค่ไปถูไปถูไปถู
รู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อ๋อคือไม่ต้องมีอะไรอยู่ข้างในอวัยวะเพศเราเราก็เสร็จได้
เออ ใช่ ใช
แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือแค่ถีบขาไว้โดยที่ไม่มีผู้ชาย
่ โอ้ my god อันนั้นขั้นเทพมากเลยนะเธอ
เฮ้ยมีเพื่อนฉันเป็นเว
ต้องใช้สมาธิ
้ย
ต้องใช้สมาธิมาก
แบบอยู่อย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยมึงทำมึงทำเสร็จไม่ใช่เสร็จได้อะ
เฮ้ย แล้วอย่างงี้แบบไปนั่งกินข้าวทำอย่างงี้
อ๋อ
เสร็จได้ปะวะ
เจอผู้ชายแบบหล่อๆ
อะไรวะ เออ
แล้วก็จิ
เจอแบบหนุ่มแบบเอ้ย
เจอผู้ชายแบบ <laughs> อะไรเหรอ
เสร็จแล้วจะได้ผู้ชายมาแล้ว
ไอ้เสร็จแล้ว
คนลุกเลยเนี่ย อันนี้นึกตามไปแล้วน้ำเดินเลยนะเนี่ยเออ
เฮ้ย เอ้ย โอเคเนาะอ่ะอันนั้นเขาอาจจะเป็นแบบเสร็จง่ายหรือเปล่า
เออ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 แล้วก็มีเสร็จ เอออาจจะเป็นผู้หญิงเสร็จง่าย
ใช่
ใช่สมาธิขั้นสูง
เพราะว่าผู้หญิงส่วนมาก จะเสร็จช้า
ใช่ใช่ส่วนมากจะเสร็จช้าเสร็จยาก
เสร็จยากซะส่วนใหญ่
ใช่
เอางี้ดีกว่าผู้หญิงแต่ละคนคือเสร็จช้าเนี่ยมันหมายความว่าผ่านผู้ชายมาเยอะหรือเปล่าหรือว่าเสร็จเร็วอาจจะผ่านผู้ชายมาน้อยคือมันเกี่ยวไหมอยากรู้
นี่เราว่าไม่เกี่ยวนะ
โอบเกี่ยวไหม
คือ โดบโดบโอบคิดว่าไง
ว่าไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่
โอบก็ไม่เกี่ยวนะคะใช่ไหมคะ
โอคิดว่าไม่ว่าจะผ่านผู้ชายมาเยอะ
โอบ
หรือจะผ่านผู้ชายมาน้อย
ก็
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ
ก็ไม่ไม่เกี่ยวนะ
เหรอคะเพราะเพราะแต่ละคนแต่ละผู้ชายแต่ละคนเหมือนได้มาเยอะเลยวะ มันไม่ใช่นะ
<laughs> เออเหมือนได้มาเยอะอะ
คือหมายถึงว่าแบบ feeling แบบเธอ feel ถ้าเกิดคนนี้ feeling ง่ายอารมณ์ร่วม
เอ้ยจริงจริงเหมือนอารมณ์ร่วมแล้วก็
ใช่ไหม
อันของเขาด้วยแบบว่าพอดีกับของเราเออ
เออพอดีพอเจาะ เฮ้ยจริงๆขนาดไม่เกี่ยวนะ
เร็วมากจริง
ขนาดไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ขนาดไม่เกี่ยวอืม
กล้าพูดคำนี้เลยว่าขนาดไม่เกี่ยว
อืม
คุณผู้ชายคะอย่า worry ค่ะถ้าคุณจะเล็กหรือว่าถ้าคุณจะแบบเอ้ยพอเหมาะพอเจาะหรือว่าใหญ่เกินไปใหญ่ใหญ่เกินไปบางทีก็เจ็บน
ใช่ ใช่ ใช่
เห็นไหม
ะ
ใช่ใช่
หลายขนาดแล้วค่ะ
หลายหลายขนาดผ่าน
เฮ้ย
เกี่ยวไหมคะ
มาหลายแล้วค่ะตั้งแต่เล็กใหญ่กลางอะไร
อ่าน อ่านมาเยอะอ่านมาเยอะ
อ่า
อย่างเงี้
อ่านมา
อ่าน
ย
เยอะ
มาเยอะอ่านมาเยอะประสบการณ์เยอะทางสายตาอะไรอย่างงี้
แก เฮ้ยแต่แต่พูดไปอันนี้เขาเป็นประสบการณ์แบบนิ้ว
เออ
ค่ะ
มือ
นิ้วมือ
เพราะฉะนั้นขนาดยิ่งไม่เกี่ยวหนักใหญ่เลยนะ
กับลิ้นด้วยกับลิ้นด้วยใช้ลิ้น
ใช่โอ้ แปลว่าขนาดไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ถ้าผู้หญิงจะเสร็จได้
จริงๆ
จริงๆอืม
ขนาดนิ้วแล้วก็ลิ้นยังเสร็จได้เลย
ใช่
ใช่
ข้อนี้ตัด
แล้วมือมหัศจรรย์ของคุณแฟนเป็นไงบ้างคะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เอ้ยพาเราเสร็จได้ใช่ไหม
ได้อยู่ เฮ้ย จะบอกว่าการมีอะไรกับทอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คือ
feeling ยังไงเราไม่เคยว่ะอันนี้คืออย่างเดียวที่เราไม่เคยลองอ่ะ
ไม่รู้ คือต้องไปลองอ่ะเออไม่ใช่
ต้องไปลองนะ
เออจริงนะ เราจะไปจองที่ไหนล่ะ
คือ
ยืมได้ไหม
แต่เราไป
<laughs> ทอมโฮสไงทอมโฮส
ไม่ได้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 เฮ้ยมีด้วยเหรอเฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ทอมโฮสทอม <laughs> เฮ้ยมีมีเดี๋ยวโทรไปจองกัน
อุ้ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเบอร์เดี๋ยวขอเบอร์เราต้องลองให้ครบเราจะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
โอ้โอ้โอ้
ได้ไปบอกคุณผู้ชมได้
ย
เราต้องเออนี่เราทำเพื่อรายการ
เอาล่ะ ใช่เรา
ใช่ทำ
นะ
ทำต้องทำเพื่อรายการนะจริง
เพื่อรายการเพราะฉะนั้น เราต้องขอตังค์สปอนเซอร์รายการ
สปอนเซอร์ค่ะคือ
ไปทอมโฮสกัน
ๆไปทอมโฮส
อยากไปทอมโฮสนะคะแล้วก็ไปบาร์บาร์โฮสผู้ชายด้วยใช่ใช่
บางทีก็บาร์โฮสด้วยเพราะว่าเพราะว่าบางอย่างก็ใช่
เนียนเนียนไป
ใช่ใช่
ก็ต้องไปต้องไปบาร์โฮสด้วย
เนียนไป
ก็อยากจะได้สปอนเซอร์ณจุดนี้ค่ะ
อืม
เข้าเรื่องต่อ
<laughs> เข้าเรื่องต่อ
แล้วเป็นไงบ้างอะเสร็จด้วยนิ้วหรือว่าเสร็จด้วยของเล่นหรือว่าลิ้นเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เสร็จด้วยลิ้น อืม จริงๆมีทั้งลิ้นกับนิ้วเคยไหมพอ กันเคยยัง
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เคยยัง
เฮ้ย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 เคยเคยเคย
ก็ เคยแสดงเคยเหรอผู้ชายทำให้เหรอเฮ้ยจริงเหรอคุณผู้ชมคะผู้ชายหายากมากที่จะทำแบบนี้ให้ผู้หญิง
เออ ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขามีของเขาอยู่แล้ว
ก็ใช้ดินไงอ๋อ
อ่าเพราะว่าคือ
อ่ะอันนี้พูดตามตรงอ่ะผู้หญิงส่วนมากเป็นคนเสร็จช้าเรายอมรับเลยเราเสร็จช้าอ่ะ
อืม อ่ะ
แฟนก็อาจจะมีการบิวในส่วนนี้ให้เราก่อนอ่า
อ๋อแล้วค่อยอันนี้ตาม
อืมประมาณนั้น อันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวอ่ะแล้วแล้วสำหรับเราล่ะคิดว่าอะไรในสามอย่างนิ้วลิ้นแล้ว
อืม อ่าอ่าอ่า
ของเล่น
ของเล่นใช่ไหม
needle yeah
เออจริงๆแล้วชอบของเล่นจริงๆนะ
มัน
จริงๆชอบของเล่น
มันสั่นได้
ถามนิดนึงมีเยอะมา
คือไม่ไม่ได้เยอะมีอันเดียวแล้วเป็นอันที่รักมาก
โอ้ยตาย
เออเพราะว่าเฟ้นหาเฟ้นหาที่อันที่แบบเหมาะและใช่สำหรับเรา
มันยังไงอะคะ
โอ้โห
เออ
อันที่เหมาะและใช่ของ
ของผู้ของเราใช่ไหม
เรา
อืมอ่ะ
ก็จะแบบว่า คือเป็นอันอันเล็กๆใช่ปะแล้ว
ไข่สั่นปะ
ไข่สั่นใช่แต่มันจะมีสองหัว
อ่ะอ่ะอ่ะ สองหัวเดี๋ยวนึกก่อน
สองหัวภายในอันเดียวคืออันเล็กๆอันนึงแล้วก็อันที่เอาไว้ใส่ไว้ข้างในอันนึง
โอ้ย insert ภาพใช่ไหมคะ
เธอไม่เคยเห็นนะ
insert ภาพใช่ไหมคะคือตอนนี้กำลังนึกอยู่ไง
เธอไม่เคยเห็น
เดี๋ยวค่อยให้พี่ตากล้อง
ในหนัง
insert ภาพเข้าไป
โอ้โห แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะที่เว็บเอาไม่ใช่
เออ เออเออเออ เรามาสรุปดีกว่า
อืม
อืม
เอ่อ
ปรมาจารย์ <laughs> ไม่ใช่
ท่านท่านปรมาจารย์คะ
ไม่ใช่ค่ะ
เวลาท่านท่านเสร็จ
น้ำ ท่านท่านเสร็จ
ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
อุ้ยเวลาเสร็จหรอมันก็จะรู้สึกแบบ ยังไงอ่ะพุ่งๆอ่ะรู้สึกแบบเสียวแบบ
กระตุกไหม
ไม่เสียวแบบว่าเสียวแบบที่ไม่เคยเสียวมาก่อนอ่ะนึกออกปะเสียวขั้นกว่า
ที่เขาบอกว่าผีเสื้อบินอยู่ในท้องปะ
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นตกหลุมรักอะไรอย่างงี้ปะแบว
เอ้ย
อ๋อ
แบวอันนี้มาสายแบวตลอดนะ
เออเออเออใส่แล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยพวกนี้เลยนึกว่ารายการ
เฮ้ย
อะไรติดคอคะ
ใสๆ
ใครออกมา
ต่อค่ะป่วยป่วย
ต่อต่อ
เออเท่า
เออแล้วมันก็จะแบบตัวเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เก่งตูดตูดลอยนิดนึงนะ
เนาะเออ เออตัวลอยนิดนึงตัวลอย
นะกระตุกนะ
กระตุกกระตุกใช่มันจะกระตุกแล้วแบบกล้ามเนื้อมันจะรัด
กระตุกกระตุก ยิ่งยิ่งยิ่งตอนเสี่ยวจะจัดเนาะแบบเด้งเด้งอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่มันจะแบบ
โอ้โ
อย่างนี้เลยไม่ต้องทำท่าก็ได้
เออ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 
จริงๆไม่อาจจะออกอากาศไม่ได้
ออกหมดแหละเชื่อเถอะรายการนี้ออกทุกอย่างจ้า
ก็จะประมาณนี้สำหรับแขกรับเชิญของในวันนี้
อุ้ย อืม
นั่นก็คือการเสร็จการแตกของผู้หญิง
ค่ะ
อืม
นั่นเองคือน้ำแตกเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำแบบออกมาเยอะๆอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
อือหือ
แต่เราไม่เคยไง
คือมันอาจจะมีหลาย step
ใช
อืม
แต่วันนี้เรามา
่
เลไลเลเวล
พูดถึงเรื่องของแขกรับเชิญของเราจะเป็น step นี้
ถูกต้อง โอเค
step กระตุก
วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ชักกระตุก
ดาวดาวก่อน
ใช
ค่ะดาว่ดาวซินโดรม
เอิ้นดาวก็ได้สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะท่านดาวได้ประสบการณ์เยอะเลย
ครั้งหน้ามาอีกนะ
อืมได้เลยค่ะ
โอเคปะโอเคปะ โอเคแต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สโบอินเตอร์ ดอท ซี ซี นะคะหนุ่มๆที่รักเรื่องบอลเข้าไปดูได้เลยนะคะแล้วดาวล่ะดูบอลบ้างไหม
ใช่ค่ะ
ดูบ้าง
ชอบทีมไหนชอบทีมไหน
จริงๆชอบเชลซีเพราะมันได้แชมป์ไง
ใช่ไหมแล้วปีนี้ก็ไม่แน่นะรอรุ้นนะจ๊ะเชลซีค่ะ
เออ นะจริง
ค่ะสำหรับวันนี้เเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เราสามคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุณผู้ชมไว้ตอนนี้เลย คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ